ชั้นม สอง โรงเรียนบ้านพะวรสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านพะวรมีสุขาดีที่ได้รับการดูแลปรับปรุงซ่อมแซมให้พร้อมใช้งานได้อยู่เสมอ มีการปฏิบัติตามเกณฑ์ ห้าสอคือ สะอาด สะดวก สบาย สุขาลักษณะ และสวยงามค่ะ
ตามกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายสุขาดี มีความสุข และเสริมสร้างสุขภาพและความปลอดภัยค่ะ
และได้หลักถึงความสำคัญของการมีห้องน้ำที่สะอาดปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้สอยที่เป็นไปตามหลัก ห้า ส ค่ะ ได้แก่
สะอาด ห้องน้ำของโรงเรียนเราสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีกลิ่น ไม่เฉอะแฉะ และไม่เกิดอุบัติเหตุค่ะ
สะดวกโรงเรียนของเรามีทั้งห้องน้ำแบบนั่งยองและแบบชักโครกค่ะ และยังมีอ่างล้างมือที่สวยงามเพียงพอสำหรับนักเรียนทุกคนด้วยค่ะ
สบาย ที่นี่คุณครูและนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ โรงเรียนเรานั้นทั้งสะอาด สะดวก และปลอดภัย เป็นคุณภาพขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับค่ะ
ห้องน้ำของเรานะคะ มีทั้งอ่างล้างมือ เจลล้างมือ กระดาษชำระ และกระจกที่ใสสะอาด ไม่มีคราบกวนใจ
ค่ะ หลังจากที่ได้เข้าห้องน้ำนะคะ ก็รู้สึกดีมากและมีความสุขมากๆค่ะ เนื่องจากโรงเรียนของเรานะคะ ให้ความสำคัญของมาตรฐานความปลอดภัยและความสะอาดของห้องน้ำค่ะ
ทำให้ห้องน้ำที่โรงเรียนของเรามีมาตรฐานที่ดีมากๆ แล้วก็ นักเรียนอย่างเราเราได้เข้าห้องน้ำที่มีความสุขและก็ปลอดภัย พวกเราก็รู้สึกมีความสุขและก็สดชื่นมากๆเลยล่ะค่ะ